โคมไฟ
You and me forever ไอ้
เอ้ย อย่างโรแมนติกเลยอะ
ใครจะได้วันนี้แจกเป็นพิเศษ2 ชิ้นนะครับ
ค่ะ
มาดูซิว่าแนนเขาจะตอบถูกหรือเปล่า
ไปทักทายแนนกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะแนน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าแนนจาก
แนนจากกรุงเทพเนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่เขตไหนครับ
แต่นะคะ
เขตไหน
อยู่เขตไหน
เขตไหนใช่ไหมคะ
ใช
ค่ะ
่
อ๋อ อยู่ทวีวัฒนาค่ะ
เขตทวีวัฒนา
อ๋อทวีวัฒนา น้ำท่วมตอนนู้น
น้ำท่วม ตอนนี้แห้งแล้วนะคะอ่ะให้แนนตอบแล้วกันเนาะว่า Aof Supanat เนี่ยเขาจะเลือกให้ของขวัญอะไรกับแฟนๆนะคะ
ระวัง
หนึ่งดอกไม้
และยาดมครับ
ยาดมค่ะ
ทำไมไม่เลือกดอกไม้เขาชอบดอกไม้
<laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่าด้วย
เหรอ
อ๊อฟครับอ๊อฟจะให้อะไรเป็นของขวัญกับแฟนๆครับอ๊อฟ
เฉลยหน่อย เฉลยหน่อย
เฉลยนะครับสำหรับของขวัญที่อยากจะมอบให้กับแฟนเพลงนั่นคืออะไรนะครับ ก็คือ ยาดมแล้วกัน <laughs> ครับ ก็เอาไปใช้กันครับ จะได้มีเรี่ยวมีแรงในการตามเชียร์ตามกรี๊ดนะครับ ขอบคุณมากๆแล้วกันนะครับ ที่เป็นกำลังใจมาให้กันตลอดนะฮะสำหรับวันวาเลนไทน์นี้นะครับ ก็ซึ่งเรียกว่าเป็นวันแห่งความรัก ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสมหวังทุกๆอย่างในความรักแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
ดีไหมครับ
ดีสิครับให้เป็นยาด้มนั่นเองแล้วก็แนนตอบถูกแบบนี้ก็รับไปเลยนะครับเสื้อยืดแฟนจ๋า
โอ และโคมไฟสวยๆ You and me forever
โอ้ยน่ารักมากยินดีด้วยนะครับแนน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีคร
เอาละค่ะ
ับ